สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในยุคที่ค่าครองชีพนี่ดูเหมือนจะสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
ใช่ครับ สวนทางกับรายได้ที่ อาจจะเท่าเดิม หรือบางทีก็ลดลงด้วยซ้ำ
จริงค่ะทำให้เรื่องการวางแผนการเงินนี่กลายเป็นเรื่องที่แบบเลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ คือการนำหลักธรรมะ
อืม
ที่เรียกว่าฆราวาสธรรม 4 มาลองปรับใช้กับการจัดการเรื่องเงินเงินทองทองของเราดูค่ะ
ครับ น่าสนใจมากครับ เพราะว่าเป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้สำหรับคนทั่วไปเลยนะสำหรับผู้ครองเรือนอย่างเราๆท่านๆนี่แหละ
อ๋อค่ะ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย
ไม่ไกลตัวเลยครับ ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตาม แหล่งข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ อย่างบทความจากเว็บ Krumaiiam.com เนี่ยเขาก็บอกว่าหลักธรรมชุดนี้แหละครับ ที่จะช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงินแบบยั่งยืนได้จริง
โหยั่งยืนเลยนะคะ ปกติเวลาพูดเรื่องเงินเรามักจะนึกถึงแต่ตัวเลขนะ งบประมาณการลงทุน
ๆ ครับผม
พอเอาหลักธรรมเข้ามาประยุกต์แบบนี้มันให้มุมมองต่างไปยังไงคะ ค่ะ
แต่มันเป็นการปรับกรอบความคิดหรือหลักยึดในใจของเราเกี่ยวกับเงินมากกว่า
ปรับ mindset ข้างใน
ใช่ครับ ซึ่งฆราวาสธรรม4เนี่ยก็ให้หลักการสำคัญไว้ 4 ข้อ คือสัจจะ ธรรมะ ขันติ แล้วก็จาคะครับ
สัจจะธรรมะ ขันติ จาคะ ช่วยขยายความแต่ละข้อหน่อยได้ไหมคะว่ามันเชื่อมโยงกับการเงินในชีวิตประจำวันเรายังไง เริ่มจากสัจจะก่อนเลยค่ะ
ได้ครับ สัจจะเนี่ยก็คือความซื่อสัตย์ความจริงใจ
ค่ะ
ในทางการเงินมันก็หมายถึงการที่เราต้องซื่อสัตย์ต่อสถานการณ์เงินของตัวเองจริง ๆ ก่อน
อือฮึ
รู้ว่าเรามีรายรับเท่าไหร่ รายจ่ายจริง ๆ มันคืออะไร มีหนี้สินแค่ไหน คือไม่หลอกตัวเอง
ไม่หลอกตัวเองสำคัญเลย
สำคัญมากครับ แล้วก็ต้องซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายต่อแผนการเงินที่เราวางไว้ด้วย
เช่น
เช่น ถ้าตั้งใจว่าจะออมเดือนละ 10%ก็คือต้องทำให้ได้ตามนั้นจริง ๆ หรือแบบการจดบันทึกรายจ่ายอย่างตรงไปตรงมา ไม่ปิดบังแม้แต่ยอดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจจะดู ไม่น่าโชว์เท่าไหร่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือยอมรับความจริงทางการเงินของตัวเองก่อน แล้วค่อยไปต่อ
ถูกต้องครับ
แล้วข้อที่2ธรรมะล่ะคะ อันนี้เกี่ยวกับการควบคุมใจตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ธรรมะคือการฝึกฝน การควบคุมใจ หรือว่าการข่มใจตัวเอง
ค่ะ
ไม่ให้ไหลไปตามความอยากได้อยากมีที่ไม่จำเป็นนะครับ ยิ่งยุคนี้แบบว่าเราถูกกระตุ้นตลอดเวลาเลยนะ ทั้งโฆษณา ทั้งโซเชียลมีเดีย
จริงค่ะ เห็นอะไรก็อยากได้ไปหมด
นั่นแหละครับ ธรรมะคือการที่เราสามารถแบบหยุดคิดก่อนซื้อ ถามตัวเองก่อนว่าจำเป็นจริง ๆ หรือแค่อยากได้ตามกระแสเฉยๆ
อือฮึ
หรือความสามารถในการบังคับตัวเองให้ทำตามแผนการออม การลงทุนได้แม้จะมีสิ่งล่อใจให้ใช้เงินอยู่เรื่อยๆ เช่น เห็นเพื่อนมีของใหม่ เราก็ห้ามใจตัวเองได้ ไม่ต้องมีเหมือนเขาก็ได้ อะไรแบบเนี้ย
ข้อนี้ฟังดูท้าทายมากๆเลยนะคะ ในยุคนี้
ท้าทายจริงครับ
แล้วขันติล่ะคะ ความอดทน อันนี้สำคัญกับการเงินยังไงคะ
ขันติก็คือความอดทน อดกลั้นต่อความยากลำบากต่างๆ หรือการอดทนรอคอยผลสำเร็จทางการเงิน
อดทนรอคอย
ใช่ครับ เช่นการอดทนทำงานหาเลี้ยงชีพ ถึงแม้จะเหนื่อยจะยากก็ต้องทน หรือการอดทนเก็บออมเงินทีละเล็กทีละน้อย เพื่อเป้าหมายใหญ่ ๆ ในอนาคต
ค่ะ
หรือแม้แต่การอดทนต่อความผันผวนของตลาด อย่างเรื่องการลงทุนเนี่ยไม่ตกใจง่าย ๆ เวลาเห็นพอร์ตแดง
อ๋อ ค่ะค่ะ
ๆ แต่ยังยึดมั่นในแผนระยะยาวที่เราวางไว้ได้ อันนี้นะครับคือพลังของขันติทางการเงิน
พอเห็นภาพเลยค่ะ มันคือความไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ แล้วก็รู้จักรอคอยเป็นเนาะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ทีนี้ช่อสุดท้าย จาคะ อันนี้คือการเสียสละ การแบ่งปันนะคะ แล้วมันจะมาช่วยเรื่องความมั่นคงทางการเงินได้ยังไง
ครับ จาคะเนี่ยคือการสละออก ซึ่งมันมองได้หลายแง่นะครับ
ค่ะ
อาจจะหมายถึงการสละความตระหนี่ความขี้เหนียวออกไป รู้จักแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นตามกำลังที่เรามี
อืม
หรือในอีกแง่หนึ่งที่สำคัญมากก็คือ การสละความยึดติดในวัตถุ หรือความอยากที่ไม่สิ้นสุดนะครับ
การปล่อยวาง
คล้ายๆอย่างนั้นครับ คือการรู้จักพอ รู้จักประมาณตน ไม่ต้องไขว่คว้าหาทุกอย่างมาเป็นของเรา การแบ่งปันทำบุญตามสมควร เมื่อเราเริ่มมั่นคงแล้วเนี่ย มันก็สร้างความสุขใจนะ แล้วก็ลดแรงกดดันที่ต้องหาเงินมากๆ มาเพื่อตัวเองคนเดียว
ค่ะ
หรือแม้แต่การสละความคิดที่ว่า ฉันต้องมีเหมือนคนนั้นคนนี้ตลอดเวลา อันนี้ก็นับเป็นจาคะอย่างหนึ่งที่ช่วยให้เราจัดการเงินได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ
ฟังดูแล้ว หลักธรรมทั้ง 4 ข้อนี้เหมือนเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน จากข้างในเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
ไม่ใช่แค่การจัดการตัวเลขข้างนอกอย่างเดียว
ถูกต้องครับ มันคือการสร้างวินัย สร้างความเข้าใจ แล้วก็สร้างทัศนคติที่ถูกต้องต่อเรื่องเงิน ซึ่งอันนี้แหละคือรากฐานที่แข็งแกร่งจริงๆ
อืม
แน่นอนครับว่าเรื่องอื่นๆ อย่างการหารายได้เพิ่ม การลงทุน การวางแผนภาษี พวกนั้นก็ยังจำเป็นนะ
ค่ะ ยังต้องทำอยู่
สมเหตุสมผลมากขึ้น มีสติมากขึ้น แล้วก็นำไปสู่ความมั่นคงที่ยั่งยืนได้จริง ๆ มากกว่าการโฟกัสแค่ตัวเลขอย่างเดียวครับ
สรุปก็คือการนำหลักฆราวาสธรรม 4 มาปรับใช้เนี่ย ก็คือการให้ความสำคัญกับการสร้างวินัย แล้วก็กรอบความคิดที่ถูกต้องจากข้างในเราเอง
ครับผม
เพื่อให้เป็นฐานรากของความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว เป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ นอกเหนือจากพวกกลยุทธ์ทางการเงินทั่ว ๆ ไปที่เราเคยได้ยินกัน
ใช่ครับ มันเหมือนการเติมมิติทางจิตใจเข้าไปในการวางแผนการเงินด้วย
ค่ะ น่าคิดต่อนะคะ มีคำถามที่น่าสนใจเกิดขึ้นมาเลยว่า ในโลกที่ทุกอย่างมันดูผันผวนไม่แน่นอนไปหมดแบบนี้ การที่เราหันกลับมาให้ความสำคัญกับการปรับทัศนคติ
ครับ
แล้วก็ยึดหลักคิดภายในใจตามแนวทางนี้ อาจจะเป็นกุญแจดอกแรก แล้วก็เป็นดอกที่สำคัญที่สุดเลยหรือเปล่า ที่จะนำเราไปสู่ความมั่นคงทางการเงินที่แท้จริงได้นะคะ
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆครับ